คุณผู้ชมครับจากกรณีเครื่องบินของบริษัทไทยไฟอิงเซอร์วิสจำกัดเที่ยวบินที่ TFT 209 แบบเครื่อง Cessna Caravan 4208 ทะเบียน HSSKR บินขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมิเวลา 14:46 น.ไปทางเกาะไมซี่ขาดการติดต่อหอบังคับการเมื่อเวลา 14:57 น.ตำแหน่งทางตะวันออกเฉียงใต้ระยะทาง 18.7 ไมล์ทะเลพบประสบอุบัติเหตุตกแถวพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลเขาดินอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีจำนวนผู้โดยสาร 7 คนและนักบิน 2 คนทั้งนี้มีเอกสารขอขึ้นบิน 2 สิงหาคมถึง 24 สิงหาคมมุ่งหน้าภาคใต้แจ้งผู้โดยสาร 9 คนและพบว่าทั้งหมดได้เสียชีวิตแล้วนั้นด้านนายพันทิตกุลสมบูรณ์นะครับ Safety Officer เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลด้านความปลอดภัยของบริษัทไทยไฟอิงเซอร์วิสจำกัดยืนยันว่าเครื่องบินเล็กเที่ยวบินที่ TFT 209 ขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อเวลา 14:46 น.ไปทางเกาะไมซี่จังหวัดตราดซึ่งมีผู้โดยสารเป็นชาวจีน 5 คนและชาวไทย 2 คนและนักบิน 2 นายว่าเครื่องบินลำดังกล่าวไม่มีกล่องดำทำให้การตรวจสอบสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุจะต้องดูจากชิ้นส่วนของเครื่องบินว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจึงจะสามารถระบุสาเหตุได้แต่ต้องใช้เวลาส่วนเครื่องบินลำนี้ใช้งานมานานแค่ไหนแล้วไม่สามารถระบุได้เพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบขณะที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยมีการหารือกับนายสุวัฒน์เมฆอังกูลศิลป์หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการค้นหาร่างผู้เสียชีวิตกู้ภัยฉะเชิงเทราเพื่อวางแผนร่วมกันเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุโดยเฉพาะในจุดที่เครื่องบินตกลงไปซึ่งคาดว่าน่าจะลึกประมาณ 10 เมตรสำหรับแผนในวันนี้จะให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานใช้รถแบ็คโฮขุดตรงบริเวณจุดดังกล่าวโดยจะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยและกองพิสูจน์หลักฐานใช้เครื่องมือในการค้นหาคัดแยกชิ้นส่วนของมนุษย์และชิ้นส่วนของเครื่องบินโดยคาดว่าชิ้นส่วนมนุษย์จะมีการกระจายในรัศมีโดยรอบที่เกิดเหตุซึ่งคาบเกี่ยวพื้นที่ของชาวบ้านจึงต้องประสานขอความร่วมมือจากชาวบ้านในการค้นหาเบื้องต้นมีการพบชิ้นส่วนมนุษย์แล้ว 23 ชิ้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบอัตลักษณ์ว่าเป็นของบุคคลใดขณะเดียวกันครับล่าสุดบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับอดีตนางงามคนดังเล่าว่าเมื่อประมาณปี 63 ตนเองพร้อมผู้จัดการส่วนตัวรวมกับเพื่อนๆได้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวที่เกาะไมซี่
ฝนตกหนักค่ะ ตอนแรกกัปตันประกาศวันนี้โชคดีมากอากาศดีมากเลย แล้วตอนนี้นะคะฝนตกแบบอย่างนี้เลยค่ะ แบบอย่างนี้สีเทาอย่างนี้เลยค่ะเกิดแล้วเรากำลังเครื่องกำลังจะลง มาโอ๊ย
ขอบคุณกัปตันครับ กัปตันเก่งมากค่ะ ตอนนี้แพมเพิร์สเปียกแล้ว ขนลุกไปหมดเลย
มันเล่นแค่สเวย์เลย กลัวเลยกลัวกลัวเลยโอ้โหไม่เคยเจอเลยค่ะ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกไม่หมดแล้วค่ะ ไม่ใช่หน้านะก้อน มันเหวี่ยง ขึ้นอีกเหรอคะ เดี๋ยว แล้วนี่ดูฝนเดี๋ยวดูฝนนะฝนไหลอย่างเงี้ย ลมแรงมากเลยค่ะ โอ้ยเราลงอย่างปลอดภัย วันนี้อากาศดีค่ะกัปตันประกาศมาโชคดีมาก
สำหรับการเดินทางนั้นต้องจองโรงแรมที่พักก่อน โดยโรงแรมดังกล่าวเป็นโรงแรมระดับ 6 ดาว อัตราค่าห้องพักต่อคืนอยู่ที่ประมาณหลักแสน ซึ่งจะรวมค่าห้องพักและการเดินทางสำหรับการเดินทางนั้น จะเดินทางโดยเครื่องบินเพื่อไปยังเกาะไมซี่ ซึ่งจะต้องไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยเครื่องบินลำดังกล่าวสามารถนั่งได้ประมาณ 9 ที่นั่งรวมนักบิน โดยการเดินทางครั้งนั้นปรากฏว่าเจอฝนตกลงมาอย่างหนัก ซึ่งตอนแรกที่ออกเดินทางกัปตันประกาศว่าวันนี้โชคดี อากาศดีมาก แต่เมื่อเดินทางไปจนถึงที่หมาย ฝนเกิดตกลงมาอย่างหนักและลมแรง ขณะเครื่องกำลังจะลงมีอาการส่ายไปส่ายมาค่อนข้างรุนแรงเหวี่ยงแรงมาก แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถลงสู่พื้นได้อย่างปลอดภัย ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ากำลังจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่โรงแรมดังกล่าวในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้
เลยค่ะแล้วก็กลัวการขึ้นเครื่องบินเล็กอีกเลย ก็คือไม่เอาอีกแล้ว แต่ที่ตกใจคือเพราะจริง ๆ แล้วเสาร์อาทิตย์นี้กำลังจะจอง พาอเล็กซ์ไป เกือบไปแล้วนี่
การที่เรามาโพสต์ครั้งนี้ค่ะ คืออยากจะ